เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศดีมากร่มรื่นน่าอยู่ครับ ติดถนนวิวทุ่งนาครับโปร่งโล่งสบาย อยู่บ้านเหมือนอยู่รีสอร์ทครับเหมือนได้ไปเที่ยวเลย พื้นที่หนึ่งไร่ครับ สวยครบพร้อมอยู่ดูบ้านสวยๆตามนี้เลยมีศาลาไว้นั่งเล่นด้วย นี่ครับ เฉพาะพื้นที่ก็คุ้มแล้วนะครับ ในราคาเพียง สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาท อยู่อำเภอเมืองครับ จังหวัดขอนแก่น ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ไม่เปลี่ยวไม่กันดารครับ แต่บรรยากาศดีเงียบสงบสไตล์บ้านทุ่งบ้านสวนครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ